มาทีเดียว เดือนอ่ะ
ถูกแล้วเวลาไม่ใช่งบน้อยเวลาน้อยพี่แล้วก็อย่างนี้
เอา นี่ให้อ้อมจับข้างบน ทำเป็นแต่งงานไปได้แหมแบบโอ๊ย
อ่าจัดมาเลย
เปิดเพลงของขวัญหรือยัง เปิดเพลงของขวัญหรือยัง
ให้ดูก่อน
ดูกล้องดูกล้อง
มาเดี๋ยวเปิดเพลงก่อน ไม่ตัดเหรอ
ตัดเลย
เอาตัด
อันนี้วิดีโอ
อ๋อวิดีโอ
หนึ่ง
อ่ะ โอเค ตัดคนละที
เอาเร็ว
อ่ะเอา
อันไหน
โอ้
พร้อมเลย
เตรียมพร้อม
ตายชื่น
เตรียมพร้อม
โทษทีโทษที
เอาครึ่งหนึ่งก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวทีหนึ่ง
อ่ะพี่เฟียส
ตัดอย่างนี้นะ
อ่าได้ได้
มี
ตัดชื่อพี่อ้อมไปเลยนั่นแหละตรงนั้นแหละตรงกลางเออตัดไปเลยนั่นแหละ
มี
ไม่มีใครรู้
อ่ะจบ
แล้วแบ่ง
นี่เหลือพี่เฟียสก็แบ่งเลย
ชิ้น แล้วก็พี่พี่พี่มีอีกทีสลับกัน
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ตัดแบ่งที่เหลือ
อ๋อ ไม่ตรงนั้นที่เหลือก็
เปียดเลย
อ่ะใครใครมือสมัคร
ไม่ต้องมาตัดเลย
ก็จะตัวไปก่อนไง
พอพอนี่นี่เดี๋ยวมีมาสมทบอีกเอออ่ะงั้น
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะพี่ตี เอาร้องอีกรอบนึง
ให้มีความสุข
อ่ะน้องอีกรอบ
พี่เปียอยาก
คือต้อง
สุขภาพแข็ง
ตัดพี่เปียตัด
คน
แรง
ด้วย
ให้ต้องร้องด้วยนะคะ
นะ อ่า
คนให้ต้องร้องด้วยต้องร้องด้วยร้องด้วยใช่
ไม่ต้องร้องด้วยเหรอไม่ต้องร้องอ่า นี่ติเขาก็ตั้งใจเนี่ย
เปีย
เนี่ยอุตส่าห์ไปนี่ซื้อมาเลยอ่า
งั้นขออนุญาตเป็นรวม
ได้ค่ะได้ค่ะ
ทุกท่านด้วยนะคะโทษทีไม่ทราบ
ได้
ไม่เป็นไร
คน
นะฮะ
คิดว่าน่าจะเหมาะ เพราะรู้อยู่แล้วไงมันต้องมีประมาณนี้เอาเลย
ปีแล้วเค้กช็อกโกแลตปีแล้วช่วยเค้กช็อกโกแลตวันนี้โชว์เค้กอะไรเนี่ย
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย อันนี้ด้วยเหมือน
ช็อกเหมือน
อ้าว
กัน
กัน
ช็อกอีกรอบนึง
มี
ช็อกไปเลย
ช็อกไปเลยเนี่ยนี่ก็ช็อกเนี่ยตรงกลาง